มักจะพูดนำว่าท่านจันทร์จากบวรสันติอโศกอันนี้เป็นการแนะนำที่ดีมาก เพราะว่าบวรเนี่ยยิ่งกว่าวัดนะ ปกติเวลาเราเจอพระสงฆ์เนี่ย สมณะนักบวชทั้งหลาย เราจะถามว่าอยู่วัดไหน สำหรับอาตมาเนี่ยอยู่มากกว่าวัด อยู่มากกว่าบวร เขาขอโทษอยู่มากกว่าวัด เพราะว่าบวรเนี่ยแปลว่าบ้านวัดและ โรงเรียน ขออนุญาต ตั้ง Facebook Live ตามธรรมเนียมปฏิบัติอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเช้านี้เทศที่สันติอโศก ก่อนฉันอาหาร สองรอบด้วยกัน ขออนุญาตแป๊บเดียวเนาะ เมื่อวานนี้พี่น้องของเราไปร่วมชุมนุมกัน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทางการ ได้สำรวจว่าตัวเลขของผู้ไปชุมนุมเนี่ยตกประมาณ 20,000 กว่าคน นะ อันนี้ทาง <laughs> โยมจะมาเถียงอะไรตัวเลขทางการ โยม ตัวเลขทางรัฐบาลเขาสำรวจว่า 20,000 กับอีกกี่ร้อยคนก็ไม่รู้ ก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมบูชาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอคารวะแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่นำพาประชาสัตว์ ผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์โดยแท้ ขอนมัสการแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วรวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนกว่าจะดี ขอกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมทุกชีวิต อาตมา มีความภูมิใจมากที่ทางเวทีคปท.ส่งข้อความไปนิมนต์อาตมา มาขึ้นเวทีต่อเนื่องจาก เวทีใหญ่เมื่อวานนี้ อาตมาก็เลยตั้งจิตที่จะมา แม้ ฝนจะตก แม้จะประสบกับความลำบากเดือดร้อนทางกาย แต่มีความสบายใจเป็นอย่างมาก อาตมาเดินทาง หลังจากเทศที่สันติอโศก ก่อนฉัน แล้วก็เทศที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนมีแขกมาเยี่ยม ก่อนฉัน2 รอบด้วยกัน วันนี้ นั่งเรือมาจาก บางกะปิ วัดศรีบุญเรือง แล้วก็มาเปลี่ยนเรือที่ ประตูน้ำฝนตกหนักมากหนักแบบกระหน่ำเลยทีเดียวอะ มาที่ผ่านฟ้าฝนก็ยังคงตกอยู่ อาตมายืนหลบฝนอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ส่งจิตรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านเนาะ ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 พระองค์ท่านเสด็จไปที่หัวหินไกลกังวลนะ ทางนี้คณะราษฎรก็ ยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 บัดนี้ก็ผ่านมา 93 ปี 90 กว่าปีแล้ว เมื่อคืนนี้ฟัง ทนายนกเขาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ทนายนกเขาพยายามพูดย้ำแล้วย้ำอีกเกี่ยวกับเรื่อง เราเปลี่ยนแปลงการปกครองมา 93 ปี แต่ปรากฏว่าการปกครองในประเทศไทยเนี่ย ยังมีลักษณะยักษ์ตื้นติดกึก ยักษ์ลึกติดกัก อันนี้ทนายไม่ได้พูดหรอกอาตมามักจะพูดเอง คือจริงๆการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย เมื่อ 2475 เนี่ยอาตมามองว่า มันเริ่มต้น เป็น มุสาวาท อาตมามองดูนะ มันเริ่มต้นจากมุสาวาท วันที่ 24 มิถุนาเนี่ย จริงๆทหารไปทำภารกิจอื่น แต่ปรากฏว่าคณะราษฎร ที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็ฉวยจังหวะ ที่ทหารไปรวมกันที่พระที่นั่งอนันตสมาคม หรืออย่างไรนี่แหละ ก็ปรากฏว่าประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในสมัยนั้น ก็ใช้วิธีการต่างๆเอาเถอะนั่นเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ คนที่เชียร์คณะราษฎรก็จะพยายาม หาแง่มุม ที่ถูกต้องของฝ่ายคณะราษฎร คนที่ไม่เชียร์ฝั่งคณะราษฎรก็จะตำหนิติเตียนกับคณะราษฎร แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว ก็ถือว่าผ่านไปแล้วแล้วก็ผ่านไปเกือบ100 ปีแล้ว เพื่อมามองดูว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง คือประเทศไทยเราเนี่ย มีประชาธิปไตยสองขา ซึ่งถามว่าอันนี้เป็นเรื่องดีไหม ถามว่าอาตมาเห็นด้วยกับคณะราษฎรในเรื่องใด อาตมาเห็นด้วยกับคณะราษฎรที่ ยังคงประชาธิปไตยแบบสองขา ในประเทศไทยไว้หมายความว่าการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย อาตมาสนับสนุน อาตมาชื่นชอบ เพราะว่าประเทศหลายประเทศเนี่ย ปกครองแบบประชาธิปไตย ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อย่างอเมริกาเป็นต้น อพยพมาจากอังกฤษ เข็ดขยาดจากวิธีการปกครองแบบอังกฤษ ก็เลยมามีประชาธิปไตยแบบอเมริกา อันนี้ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในขณะที่อังกฤษเนี่ยยังมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่ หมายความว่ายังรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ พี่น้องสังเกตดูสองประเทศนี้ก็แล้วกัน อาตมาว่าประเทศอังกฤษเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์กว่าประเทศอเมริกาเนาะ อาตมาว่าประเทศอังกฤษเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์กว่าประเทศอเมริกา เพราะอังกฤษยังรักษาสถาบันไว้ เขมรเนี่ยก็ยังรักษาสถาบันไว้แต่ ก็ปรากฏว่าทางฝ่ายการเมืองเนี่ย จะไม่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสถาบันที่สูงส่งศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไหร่ อะเถอะเราก็ได้แต่พูดผ่านๆ เนี่ยก็เป็นการเมืองระหว่างประเทศ ในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ย เรามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในขณะที่พระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นสถาบันที่ได้รับความรักความเคารพ ในส่วนของประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก เนี่ยภาพเมื่อคืนนี้น่าประทับใจมากเลยเนาะ พวกเราร้องเพลงตอนจบหลังจากคุณจตุพรพูดปิดท้ายแล้วอะ พวกเราร้องเพลงอะไรนะ แผ่นดิน นะ บ้านเกิดเมืองนอนใช่ไหม นั่นแหละพวกเราร้องเพลงกันน่ารักน่าฟังมากเลย บ้านเกิดเมืองนอนตอนแรกนึกว่าจะร้องเพลงหนักแผ่นดินนะ <laughs> แต่ตอนแรกที่พี่ปองถามว่าจะเป็นเพลงอะไรหลายคนส่งสัญญาณไปว่าเป็นเพลงหนักแผ่นดิน พี่ปองบอกว่าไม่ใช่เป็นเพลงบ้านเกิดเมืองนอน เสร็จจากเพลงบ้านเกิดเมืองนอนพวกเราก็ร้องเพลงสดุดีมหา นั่นแหละสดุดีมหาราชาไม่ใช่หรือ นั่นแหละปิดท้ายอันนี้น่ารักมากเลยนะ แล้วได้ยินว่าเมื่อวานนี้ที่มีการชุมนุมเนี่ย พวกเราผ่านทั้งรู้สึกจะ3ฤดูเลยมั้ง เนาะ มีฤดูเช้าก่อนสิ อาตมาไปตั้งแต่เช้าเลยนะจะบอกให้นะ ไปตั้งแต่เช้ามืดเลยตั้งใจไปบิณฑบาต ส่วนใหญ่พวกเราไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่จะมีสมณะรูปหนึ่งไปเซอร์เวย์ก่อน สมณะรูปนี้จะ หิ้วบาตรไปด้วยจะอุ้มบาตรไปด้วย จะเดินรอบพื้นที่ จะเดินบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยเพื่อบิณฑบาต นะใครนิมนต์ไม่นิมนต์อาตมานิมนต์ตนเองนะไปบิณฑบาต ปรากฏว่าอาตมาก็เดินรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจริงๆนั่งรถรอบ แล้วอาตมาทำยังไงรู้ไหมอาตมานั่งรถวน3รอบวนซ้ายวนขวา วนขวาก็เรียกว่ากระทำประทักษิณ3รอบ อาตมาจะทำแบบนี้เพราะอาตมาเชื่อว่าการที่อาตมาไปวนขวา3รอบ อาตมากำลังไปแสดงความเคารพต่อพื้นที่ ต่อพระแม่ธรณี แห่งอนุสาวรีย์ชัย อาตมาตั้งใจแบบนั้น ฉะนั้นอาตมาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่วนขวา3รอบซึ่งแตกต่างจากวนเผาศพนะถ้าวนเผาศพเขาวนซ้ายแต่อาตมาเนี่ยวนขวา3รอบ พอวน3รอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอาตมาก็ให้เจ้าหน้าที่จอดรถและอาตมาก็เอาบาตรมาเดินบิณฑบาต นะมีคนใส่บาตรด้วยนะ มีคนใส่บาตรด้วยนะเจ้าหน้าที่บุญนิยมทีวีนี่แหละคุณปุ๊กเป็นต้นปุ๊กทองไทยอะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของบุญนิยมทีวีซึ่งตื่นตั้งแต่ตี 3อะ ไปทำงานที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็คนนั้นคนนี้ก็ใส่บาตรอาตมา อาตมาก็รับบาตรเสร็จสับเรียบร้อยก็รีบออกไปทำธุระที่อื่น เมื่อวานนี้มีจุดไปอยู่หลายจุดทีเดียวอะแต่ก็สดับรับฟังพวกเราอะนะ ตั้งแต่ตอน 4 โมงเย็นเนี่ยพระพิรุณมาเยี่ยมใช่ไหมโยม 4 โมงเย็นเนี่ยฝนตกไม่ใช่ตกธรรมดาด้วย ตกแบบกระหน่ำเลยทีเดียวอะตกแบบหนักเลยทีเดียวอะ แต่ปรากฏว่าประชาชน ที่มาชุมนุมมานะจำนวนมาก ยังยืนหยัดต่อสู้และสู้ต่ออยู่กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ โดยไม่ยั่นระย่อท้อถอยต่อความยากลำบาก ต่อ ขอโทษเอาและท่านจันทร์พูดผิดเองและ หลายคนพูดเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้ท่านจันทร์เผลออีกรอบหนึ่งแต่ไม่เป็นไรสี่เท้ายังรู้ พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง หมามันมีสี่ขายังตกบ่อนับภาษาอะไรกับพระจันทร์รูปหล่อจะไม่พลาดพลั้ง <laughs> ก็ปรากฏว่าพวกเราฝนตกอะเนาะ แต่สามารถยืนหยัดอยู่ได้จนกระทั่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง อาตมาดูเวลาเมื่อวานนี้ หลังจากจตุพร พรหมพันธ์นะ พูดจบแล้วก็ มีเพลงสองเพลงตามที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้พวกเราร้องเพลงกัน แล้วก็ปิดเวที โดยสวัสดีเป็นที่เรียบร้อย เป็นที่น่าประทับใจมาก อาตมาก็เลย บอกกับตนเองว่า เมื่อวานนี้ตอนจบจตุพรพูดถึงเวทีคปท.ด้วย แล้วก็พูดถึง องค์กร3องค์กรที่เรามาร่วมกันจัดเวทีคปท.ไม่ว่าจะเป็นคปท.เครือข่าย นักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรแรก ที่เรามาทำงานกัน คือเราต้องยกเครดิตให้เลยนะองค์กรเล็กๆองค์กรคปท.เนี่ยเป็นองค์กรที่เรียกว่าต่อสู้และสู้ต่อ แม้จะเล็กแม้จะน้อยแต่ก็ยังยืนหยัด ส่วนอาตมาเนี่ยอยู่กับองค์กรกองทัพธรรม มาทีหลัง ไม่ใช่เป็นคนที่มาแรกๆแต่ก็เห็นว่าคปท.เขาทำดี เราก็เลยมาเติมเต็มเราก็เลยมาสนับสนุน แล้วกองทัพธรรมก็มากันแบบชนิดที่เรียกว่ามากันแบบน้ำซึมบ่อทราย คือหมายความว่ามาเรื่อยๆมาไม่มากมาน้อยๆแต่มาอย่างต่อเนื่องภาษาบาลีเรียกว่าสมจริยาแต่ว่าความประพฤติสม่ำเสมอ โยม การทำอะไรให้ประสบความสำเร็จต้องทำแบบนี้นะ แน่นอน ใหญ่ๆเยอะๆเราก็ทำอย่างเช่นเมื่อวานนี้ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไหมเราก็มากันแบบ บิ๊กๆมาใหญ่ๆมาเยอะๆ มากันมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวอะแบบนี้เราก็ทำ ถึงคราวทำเราก็เลือกที่จะทำ แต่ถึงวาระปกติเนี่ยเราก็จะเลี้ยงไฟ เนี่ยอย่างเวทีคปท.ของเราเนี่ย เป็นเวทีที่เติมฟืนในกองไฟไปเรื่อยๆ เติมฟืนในกองไฟไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ไฟดับ พี่น้องพอจะเข้าใจความจริงข้อนี้ไหม เราเติมฟืนในกองไฟไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ไฟดับ พอถึงคราวที่มีเหตุปัจจัยที่พี่น้องก็เราจะมากันเยอะๆ ก็อาศัยไฟจากกองฟืนที่เราเติมนี่แหละ นะทำให้พี่น้องของเราเนี่ยได้รับการต่อไฟได้รับการจุดไฟไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเกิดปรากฏการณ์มืดฟ้ามัวดิน ดังที่เป็นอยู่ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิดังที่ได้กล่าวมา อาตมาเองเนี่ย ก็เลือกที่จะมาเป็น กองฟืนกองเล็กๆดุ้นฟืนดุ้นเล็กๆมาเติมไฟ จะมีข้อติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหา โยมอุปสรรคเนี่ย ถ้าแยกศัพท์แล้วแปลว่าอะไรรู้ไหมโยม อุปะแปลว่าใกล้ สักขะแปลว่าสวรรค์ อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ ใครที่เจออุปสรรคเจอปัญหาเนี่ยคนนั้นกำลังใกล้สวรรค์นะ กำลังพัฒนาตนเองไปสู่ความเจริญก้าวหน้า อาตมาเคยเขียนบทกวีไว้ว่า อุปสรรคหนักหนาจงฝ่าข้าม ด้วยนิยามนักสู้ไม่รู้หนี แม้ทุกข์ยากลำบากลำบนอดทนสี ทุกข์ใช่มีไว้เพื่อท้อต่อความทุกข์ แต่มีไว้เพื่อสู้ให้รู้ว่าโลกนี้หนาแท้จริงใช่สิ่งสุข ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นล้วนเป็นทุกข์อย่าปล่อยใจเจ้าจุกทุกข์ประจำ เมื่อเป็นทุกข์ก็ให้เห็นว่าเป็นทุกข์ความสนุกอร่อยนิ่มไม่อิ่มหนำ หลงสนุกหนีทุกข์จริงยิ่งระกำสนุกนำทุกข์ถนัดเต็มอัตรา เมื่อเป็นทุกข์ก็ให้เห็นว่าเป็นทุกข์เพราะความสุขแท้จริงใช่วิ่งหาแต่คือเรียนทุกข์ในโลกเป็นตำราเพื่อค้นคว้าความพ้นทุกข์จนสุขจริง ทุกข์ทางกายเกิดอยู่ทุกผู้ป่วยก่อนมอดม้วยกลายเป็นศพสงบนิ่ง ป่วยทางกายจงรักษาอย่าประวิงทุกชายหญิงย่อมไม่สั่งทุกทางกาย ความทุกข์จิตเกิดอยู่ทุกหมู่เหล่าคือจิตเศร้าเหงาเหลือจิตเบื่อหน่ายเหมือนอยู่กินในโลกันอันตรายเร่งขวนขวายออกจากโลกโศกอารมณ์ มาอ่อนน้อมยอมรับกับทุกสิ่งคือยอมรับกับความจริงทุกสิ่งสม ทุกคนทุกทรมานมานานนมเมื่อยอมรับปรับอารมณ์ไม่ตรมใจ อุปสรรคหนักหนาจงฝ่าข้ามด้วยอดทนพยายามพ้นหนามในแล้วจะรู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรทุกเท่าใดก็แค่เป็นเช่นนั้นเอง นี่คือทุกข์เป็นเช่นนั้นเอง อยากจะให้กำลังใจพี่น้องไว้ จริงๆอาตมามาติดฝนอยู่ที่ผ่านฟ้านานเชียวอะเรียกแท็กซี่ก็ไม่มีแท็กซี่สักคันหนึ่ง <laughs> ก็เลยใช้รถส่วนตัวมา รถอะไรรู้ไหมโยม รถ99คือก้าวมาข้างหน้าจากผ่านฟ้าจนถึงที่นี่ แท็กซี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราอาศัยอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ เมื่อวานนี้โยมได้เห็นรุ้งกินน้ำไหมโยม <laughs> โอ้สวยมากเลยไหมโยม สวยจริงๆนะ รุ้งกินน้ำมีสีอยู่กี่สี7สีเราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วสีอะไรบ้าง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เห็นไหม สีทั้ง7สี เกิดจากฮะ มี2เส้นด้วยเหรอ อ้าว อาตมาดูภาพเห็นมีอยู่เส้นเดียวตั้งแต่ขอบฟ้าโน้นมาถึงขอบฟ้านี้เลย อ๋อโยมเห็น2เส้นใช่ไหมโอ้ นะ อ๋อรอบอนุสาวรีย์ชัยใช่ไหม ตอนแรกสั้นใช่ไหม อ๋อต่อมายาวเหยียดเลยทีเดียวเนาะ เอาวงกลมโดยรอบอนุสาวรีย์เลยโอ้ดูแล้วขนลุกเลยอ่ะอาตมาเชื่อว่าฟ้าเป็นใจอ่ะโยมว่าไหม อาตมาเชื่อว่าฟ้าเป็นใจ ฟ้าร่วมรับรู้ต่อการกระทำของพี่น้องเราอ่ะ ฟ้าร่วมรับรู้ว่าบัดนี้ฟ้าก็จะเชื่อมสายรุ้ง แผ่ขยายสายรุ้ง ให้เต็มท้องฟ้าความสวยสดงดงามเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ต่างสีแต่มารวมกัน ม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ไม่จำเป็นต้องรวมกันแบบชนิดที่เรียกว่ารวมกันจนกระทั่งเป็นสีเดียวกันซึ่ง อาตมาเคยได้ยินว่านะจริงไม่จริง ถ้าเจ็ดสีรวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นสีอะไรนะ ฮะเป็นสีอะไรนะ เป็นสีแห่งความว่างเปล่าหรืออะไรอาตมาก็ไม่แน่ใจ แต่ประเด็นของรุ้งเจ็ดสีเนี่ยอาตมาอยากจะพูดธรรมะให้พี่น้องของเราได้ฟังไว้ตรงนี้ ถามว่าทำไมรุ้งเจ็ดสีเนี่ยอยู่ใน สายรุ้งเดียวกัน แต่ไม่จำเป็นต้องกลืนเป็นสีเดียวกัน แยกสีม่วงอยู่ส่วนม่วงม่วงครามอยู่ส่วนคราม ม่วงครามน้ำเงินอยู่ส่วนน้ำเงิน เขียวอยู่ส่วนเขียวเหลืองอยู่ส่วนเหลืองแดงอยู่ส่วนแดง แต่มาเป็นสายรุ้งเดียวกันได้เจ็ดสี กำลังสอนธรรมะอะไรแก่เรารู้ไหม คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน คุณแตกต่างกันได้ คุณอาจจะมีความชอบบางอย่างคุณอาจจะมีความเชื่อบางอย่าง แต่ เวลาคุณมีจุดร่วมเดียวกันกับเราเช่น เราต้องการปกป้องอธิปไตย เนี่ยเมื่อเช้านี้เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยอาตมาไปบิณฑบาตอาตมาพูดกับพวกเราว่า พวกเรามาปกป้องอธิปไตยนะโดยเฉพาะมาปกป้องธรรมาธิปไตย ที่บ้านเมืองย่ำแย่อยู่ปัจจุบันนี้เพราะว่าธรรมาธิปไตยไม่มาประชาธิปไตยก็เลยไม่ดี ที่ประชาธิปไตยไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเราไม่มีธรรมาธิปไตย นักการเมืองเอาแต่ซื้อเสียง เนาะโยมเนาะ ซื้อเสียงซื้องูเห่าแจกกล้วย แล้วก็ทำอะไรก็ตามเพื่อให้มีคะแนนเสียงในสภานะ แล้วการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โห ใช้ วิตามินเอ็มมานะ มันนี่ ใช้เงินนะมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวอะ ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยตัวเลขเป็นหลักพันแล้วนะโยมนะ จ่ายเนี่ยที่นครเขต8โยมทราบใช่ไหม แต่ก่อนเนี่ยหลักจ่ายตะตังซื้อเสียงเป็นหลักร้อยปัจจุบันนี้หลักร้อยไม่ได้แล้วต้องเป็นหลักพัน อาตมาไปถามนักการเมืองที่ราชบุรี เขาบอกว่าถ้าเขตไหนมีการแข่งขันสูงเนี่ยต้องซื้อถึง 2,000 บาท ต่อเสียงเนี่ย ต้องซื้อกันอันนี้นักการเมืองที่อยู่ในพื้นที่เล่าให้เรามาฟังจริงๆนะ ต้องซื้อกันถึง 2,000 บาทซื้อเสียงนะ ซึ่งอันนี้มันเป็นการทำลายประชาธิปไตย อาตมาว่าถ้าประชาธิปไตยเป็นแบบนี้เนี่ย เลือกตั้งแต่ละทีมีการซื้อเสียงกัน จริงๆมันมีสองแบบนะโยม หนึ่งใช้กระสุน สองใช้กระแส ใช้กระแสก็คือโกหก มุสาวาทปั่นเรื่อง มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่ได้ซื้อเสียง แต่ปรากฏว่านักพรรคการเมืองพรรคนี้อาตมาก็ไม่เอาด้วย เพราะว่าเขาใช้มุสาวาท ใช้การโกหกเหมือนคณะราษฎรนั่นแหละโยม คณะราษฎรอาจจะมีส่วนดีบางเรื่องบางสิ่งแต่อาตมาไม่เห็นด้วยกับคณะราษฎรในเรื่องการใช้คำโกหกนำหน้า ทุกวันนี้ลูกไทยหลานไทยก็ยังใช้คำโกหกนำหน้า ฮุนเซน ทักษิณเนี่ยเป็นคนที่โกหกแทบทั้งนั้นแหละโยม ทั้งฮุนเซนทั้งทักษิณเนี่ยไม่มีใครดีกว่าใครนะ แต่ทุกวันนี้ยังเป็นยุทธการโจรโจรโจรปล้นโจรนะ โจรเล่นงานโจรนะ ซึ่งอาตมามองว่าอันนี้ธรรมะ คนดีเนี่ยจะไม่ไปทำร้ายคนชั่ว โยมว่าไหม คนดีเนี่ยจะไม่ทำร้ายคนชั่ว แต่คนชั่วกับคนชั่วเนี่ยเขาจะทำร้ายกันเองนั่นเป็นเรื่องของเขาอะไม่ใช่เรื่องของเราอะ เราก็เพียงยืนหยัดอยู่กับคุณงามความดีเท่านั้นแหละพอโยมว่าไหม เราเพียงยืนหยัด ต่อสู้และสู้ต่อประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆโดย ไม่ไปทำความชั่วแบบเขาอะเดี๋ยวคนชั่วเนี่ยมันจะทำลายกันเอง โยมไปจะเข้าใจไหม ที่สุดคนชั่วจะแพ้ภัยตัวเอง เพราะนั้นวันนี้อาตมาจะพูดสั้นๆไม่ถึง30นาทีเพราะว่าฝนตก มาช้าเดี๋ยวพวกเราก็จะเคารพธงชาติ ในเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ขอประกาศบอกกับพี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่า ชีวิต ของพวกเราที่มาช่วยกันเติมฟืน ในกองไฟ แม้พวกเราจะมากันเป็นเล็กๆแต่การที่คุณจตุพรพูดปิดเวทีเมื่อคืนนี้ และก็พูดถึงคปท.เรา ที่มายืนหยัด ต่อสู้และสู้ต่อแม้จะมีคนมาไม่มากนัก แต่นั่นแหละอาตมาเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าพวกเรานึกถึงสุภาษิตพระโพธิสัตว์สยังอภิญญาที่ท่านสอนว่า เน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นลาก ลากก็คือลากถูไปแม้ยากกว่าแล่น เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่น เน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง เรากำลังรอกฎแห่งกรรมทำงานนะวันที่1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ดูสิกฎแห่งกรรมจะทำงานอย่างไร วันที่ 4 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ดูสิกฎแห่งกรรมจะทำงานอย่างไร อาตมาว่าศาลฎีกาที่นัด เดือนเดียวกรกฎาคมถึงกี่รอบ4 รอบ นัดคดีนะชั้น 14 อันนี้แสดงว่าศาลขยันมากเลยนะ พวกเราติดตามดูต่อไป พวกเราก็เติมฟืนในเชื้อไฟไปเรื่อยๆ สุดท้ายแห่งการแสดงธรรมใน2 นาทีที่เหลืออยู่ ก่อนจะ เข้าสู่ช่วงเคารพธงชาติ ขอประกาศบอกกับพี่น้องให้ได้รับรู้ว่า ฝนพรำช่ำพื้นสะอื้นโศก ชโลมโลก นองน้ำตาล่าไหล ฟ้าเอ่ยเจ้าผิดหวังหรืออย่างไร จึงร้องไห้หลั่งน้ำตาเมื่อราตรี คงไร้ดาวไร้เดือนเป็นเพื่อนคิด จึงมืดมิดมัวหมองไม่ผ่องสี รออรุณเบิกล่าไม่ช้านี้ก็จะมีเพลงธงชาติประกาศธรรมนะได้เวลาเพลงธงชาติและเชิญพวกเรา